สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแยกหน่อ บอนสีช้างเผือกใบบัวนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะ มาดูต้นลูกเขานะคะ ไม่รู้ว่ามีกี่ต้นนะคะแต่ว่า คือสังเกตว่าเขาก็จับอยู่ประมาณนี้นะคะ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะต้นใบพวกนี้นะคะก็ ไม่โตนะคะ ก็จะมีโตอยู่แบบใบเดียวนะคะก่อนนี้ก็เลย ว่างนะคะก็จะมาแยกนะคะ ว่าจะได้กี่ต้นนะคะเราจะเอาน้ำฉีดนะคะ อันนี้คือเราถอดกระถางออกแล้วนะคะปกติเราจะเอาวางใน ขันน้ำนะคะตัวนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำนะคะแล้วก็ โอ้โห มือหนึ่งจับโทรศัพท์นะคะมือหนึ่งจับก็เลยแบบไม่ค่อยถนัดนะคะ เดี๋ยวนะคะเอาดินออกแล้วก็เราจะเอา น้ำฉีดรากเขานะคะ ฉีดออกมาแล้วนะคะล้างออกมาแล้วนะคะสังเกตจะมีอยู่ กี่ต้นนะ มีอยู่หลายต้นเหมือนกันนะคะแต่ว่าหัวเขาเล็กๆนะคะหัวนี่คือแบบหัวที่แบบโดนผ่าหรือว่าโดนตัดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาแขวกต้นออกนะคะก็จะต้องใช้มีดแล้วค่ะวันนี้นะคะเมื่อวานของ ปาเต้ไม่ได้ใช้มีดนะคะไม่ได้ลากนะคะเดี๋ยววันนี้จะใช้มีดแขวกออกนะคะ อันนี้ก็คือต้นแม่เขานะคะ ต้นแม่เขา มีหนึ่งใบนะคะใบใหญ่หนึ่งใบนะคะ มาดูต้นลูกนะคะ ต้นลูกได้กี่ต้น หนึ่งต้นนะคะมีรากนะคะหนึ่งต้น สองต้นสามต้น สี่ต้นนะคะได้สี่ต้นนะคะ วันนี้ไม่มีกระถางนะคะ เหลือกระถาง4 นิ้วอยู่อันเดียวนะคะ ก็จะใช้แก้วกาแฟนะคะ ปลูกนะคะ เดี๋ยวจะทาปูนให้เขาก่อนค่ะ แล้วก็จะทิ้งไว้ก่อนนะคะ ทาปูนทิ้งไว้แล้วก็แช่น้ำยาเร่งรากนะคะเดี๋ยวค่อยมาปลูกกัน ทาปูนนะคะรอให้แห้งนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาเตรียมดินไว้เลยนะคะ เราต้องเตรียมดิน อันนี้เราจะใส่กระถางเดิมนะคะต้นแม่เขา1 2 3 4นะคะ เรามีกระถาง4 นิ้วอยู่1อันแล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้แก้วอีก3อันนะคะ เดี๋ยวมาเตรียมดินไว้นะคะถ้าเขาแห้งเราค่อยลงเลยนะคะ จริงถ้าไม่ใช่หน้าหนาวนะคะต้นแม่เขาเนี่ยโดนตัดหัวไปแล้วนะคะแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยกล้านะคะถ้าเกิดว่าตัดนะคะก็กลัวใบเขายุบนะคะแต่ถ้าเราฝังไปอย่างนี้ใบเขาก็จะไม่ยุบนะคะค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะต้นแม่ของเขานะคะ เราก็เอาใส่กระถางเดิมนะคะ แล้วก็อีกลูกๆอีก4ต้นนะคะ แล้วก็ อันนี้เราใส่แก้วน้ำที่เราซื้อมาก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีถังไม่ใช่พูดผิด เราไม่มีกระถางดำนะคะ ก็มีกระถางดำ4นิ้วเหลืออยู่1ต้นนะคะ แล้วก็เวลากระถางดำกระถางต้นไม้เราว่างนะคะ เราค่อยเปลี่ยน กระถางให้เขาค่ะสำหรับอันนี้ก็สวัสดีค่ะ บอนสีช้างเผือกใบบัว